ทะเลแหวกกระบี่มหัศจรรย์ตอนน้ำลง หาดทรายขาวโผล่ขึ้นมา สามเกาะ จากเกาะทับ มหัศจรรย์ตอนน้ำลงโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เกาะทับแล้วก็เกาะหม้อ นี่นะครับเกาะหม้อ เหมือนหม้อเลย แล้วก็เกาะไก่ ด้านหลังเกาะไก่ ถ้าไปด้านหน้าจะเหมือนหัวไก่นี่ด้านหลังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นี่นักท่องเที่ยวกำลังเดิน ชมบรรยากาศทะเลแหวกกระบี่ น้ำใสมากครับที่นี่ น้ำใสเห็นตัวปลา น้ำใสเห็นหาดทรายขาว วันนี้ผมพาลูกค้ามา4คนนะครับ ผมบังลีนกับเรือพาเที่ยวเกาะทะเลกระบี่นะครับ สนใจเรือหางยาวของผมโทรได้เลยนะครับ 089-792-7879 อีกทีนะครับ 089-792-7879 ผมยินดีให้บริการครับ บริการด้วยความจริงใจ บริการระดับมืออาชีพ เที่ยวกันแบบเป็นกันเองนะครับ ผมขอการันตีได้เลยนะครับเที่ยวกับผมประทับใจแน่นอน ส่วนมากลูกค้าที่มากับผมแล้วส่วนมากเขาจะ มาติดต่อผมอีกครับ เพราะว่า ผมบริการดีครับลูกค้าประทับใจ บางทีก็ลูกค้าเขาไปบอกต่อนะครับ ผมก็ โอเคนะครับเห็นลูกค้ามีความสุข ก็เป็นงานของผมเป็นหน้าที่ของผม ที่จะทำให้คุณลูกค้ายิ้มได้หัวเราะได้ มีความสุข สำหรับทุกท่านที่ดูอยู่ในขณะนี้ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดผมยินดีให้บริการครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขนาดผมหลับก็โทรมาปลุกได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเรือของผมก่อน ครับ สวัสดีครับ